ที่เจ้าอำนาจจะนำพาก้าสู่สันติภาพได้แนวใดวางมอมมานี่อเมริกาได้ประกาศสั่งตั้งคณะกรรมการสันติภาพเขตกาซาขึ้นโดยได้ทรงคำเสือเสริญถึง60ประเทศและองค์การจัดตั้งสากลคณะกรรมการดังกล่าวแมนทานโดนั์ทรัมประธานาธิบดีอเมริกาจะเป็นประธานตลอดการผู้ใดจ่ายเงินหตื้อดอลลาร์จะได้เข้าเป็นสมาชิกถาวรของคณะกรรมการดังกล่าว ขอกำหนดแบบนี้ได้เปิดเผยให้เห็นท่าแท้แห่งเจ้าอำนาจและแกนแท้แห่งการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ของอันทีเอิ้นว่าข้อลิเริ่มเพื่อสันติภาพนี้ประวัติศาสตร์และความเป็นจริงล้วนแต่ตั้งคำถามว่าสันติภาพที่น้ำพ้าโดยลัทธิเจ้าอำนาจจะเหตุให้มีความสงบแท้จริงหรือบอ่หรือจะกลายเป็นกกเข้าใหม่แห่งการเกิดความปั่นป่วนบุนว ไซซอว่าคณะกรรมการสันติภาพแต่ที่จริงแล้วแมนสหประชาชาติแบบโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองคณะกรรมการดังกล่าวนับแต่วันกำเนิดก็เดินไปตามทิศทางที่กงกันขามกับแนวคิดสันติภาพที่แท้จริงหลักการพื้นฐานต่างๆที่ระบุไว้ในกฎบัตรองค์การสหประชาชาติเช่นความเสมอภาพด้านอธิปไตยและบ่อแทรกแซงเวียกงานภายในแมนพื้นฐานสำคัญของการปกปักรักษาสันติภาพและความมั่นคงของประชาคมโลก แต่คณะกรรมการดังกล่าวได้กำหนดประธานตลอดการแบบเผด็จการและระเบียบการที่เน้นอัตถประโยชน์คือไส้เงินทุนแลกคุณบุตรธิของสมาชิกซึ่งเป็นการคนล่มความยุติธรรมและความเป็นธรรมที่ควรมีขององค์การจัดตั้งสากลทั้งเหมือนเสยต่อบทบาทสำคัญที่เป็นใจกลางขององค์การสหประชาชาติเจตนาลมน้ำไส้เจตนาลมแต่ฝ่ายเดียวเข้าแทนความฮับหูที่เป็นเอกภาพกันระว่างหลายฝ่าย นำไส้ผลประโยชน์รวมของกลุ่มก้อนในวงแคบเข้าแทนความเฮี้ยห้องต่อสันติภาพห่วมของทั่วโลกทัดแท้แล้วแม่นถือเอาความขัดแยงในภาคพื้นมาใส้เป็นเบี้ยตอร้อ,องทางการเมืองเพื่อสแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวโดยอ้างสันติภาพเมื่อเบิงในทางปฏิบัติแล้วเห็นว่าขณะกรรมการดังกล่าวจะบ่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงแต่ยังใดต่อการแก้ไขปัญหากาซา ยิ่งไปกว่านั้นยังจะเหตุให้ความคัดแย้งกันในภาคพ,พื้นหุ่นแห้งขื้นตืม ปัจจุบันสิ่งปลูกสร้างต่างๆในเขตกาซามี80%ถึกทําลายแล้วมีซากหักคะผึง60ล้านโตต้องการคนย้ายและเก็บกวดบัญหาต้นต่อต่างๆเช่นอิสราเอลทอนทับออกจากเขตกาซาและการปลดอาวุธของกลุ่มฮามาสก็ยังคงข้างขาอยู่ส่วนขณะกรรมการสันติภาพดังกล่าวบอได้เสนอแผนการก่อสร้างคืนใหม่แต่อย่างไดทั้งบอได้กำหนดกลไกความมั่นคงอย่างจะแจ้ง สิ่งที่จะแจ้งเพียงหนึ่งเดียวคือความทะเยอทะยานของอเมริกาในการควบคุมเส้นทางขนส่งพลังงานอยู่เขตตะเวนออกกลางที่ตลกมากกว่าหมู่คืออิสราเอลซึ่งเป็นพันธมิตรสําคัญของอเมริกาก็ยังขัดข้านอย่างเปิดเผย โดยทานเบนจามินเนธันยาหูนายกรลัฐมัตรีติอิสราเอลได้กล่าวอย่างก่งไปกงมาว่าการจัดวางทีเกี่ยวของบอได้ประสานงานกับอิสราเอลก่อนและละเมิดนโยบายของอิสราเอลส่วนประเทศต่างๆในยุโรปได้ประสานงานกันและแสดงความขัดขนันประเทศทีเกี่ยวของในเขตตเวนออกกลางแห่งขาดความไว้เนื้อเสื้อใจต่อคณะกรรมการสันติภาพดังกล่าว เมื่อองค์การหนึ่งที่อ้างว่าสุกยูุสันติภาพแต่บรรดาฝายสำคัญที่มีส่วนได้ส่วนเสียก็ยังบอสามารถแต้โ้มความหับผู้ที่เป็นเอกภาพกันได้ดังนั้นคำขวัญสันติภาพของมันก็จะเป็นเพียงคำว้องลมๆมแรงๆที่หลอกลวงตนเองและผู้อื่นเท่านั้น แต่ใดมาอเมริกาได้ปฏิบัติตามลัทธิอัตถประโยชน์คือกฎระเบียบที่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของตนก็ปฏิบัติตามถ้าบอดังนั้นก็ปฏิทิมอย่างเดียวยูบอยูก็ถอนตัวออกจากสนธิสัญญาสากลแล้วสร้างอันใหม่ขึ้นมาแทนซึ่งบอต่างอย่างกับการทุบหม้อแก้วทั้งหมดแล้วสร้างห้องคัวอยูบอลใหม่ขึ้นมาแทน มาฮอตปัจจุบันอเมริกาได้ถอนตัวออกจากหลายองค์การจัดตั้งสากลและสนธิสัญญาสากลหลายฉบับเซนองค์การยูเนสโกขององค์การสหประชาชาติองค์การอนามัยโลกและสัญญาปารีสเอาเจตนาล้มของตนไว้เหนือกว่ากฎระเบียบสากลอยู่ตลอดมาและคิดเปลี่ยนระเบียบสากลให้กลายเป็นพาหนะที่ฮับไ้ผลประโยชน์ของตนมาตลอดโดยเห็นว่าอาศัยแต่อำนาจที่เข้มแข็งของตนก็จะสามารถรักษาอันธิวาสเสถียรภาพได้ แต่การประทะกันระหว่างรัสเซียอ,อูเครนและการประทะกันระหว่างปาเลสติ์อิสราเอลที่ยังสืบต่อได้พิสูจน์ด้วยความเป็นจริงที่น้องเลือดว่าภายใต้เจ้าอำนาจจะบ่มีความสงบแท้จริงเพียงแต่จะก่อให้เกิดความขัดแยงและความปั่นป่วนบุญวายหลายยิ่งขึ้น สิ่งที่เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นอย่างจะแจ้งนั้นคือในฐานะประเทศมุนตีทาวอนของสภาความมั่นคงองค์การสหประชาชาติและประเทศใหญ่ที่มีความรับผิดชอบจีนเด็ดเดียวปฏิบัติลัทธิหลายฝ่ายที่แท้จริง ตั้งนาสุกยู่การปฏิหูภัยมีกรูบสมบูรณ์ต่อการบริหารทั่วโลกมาฮอดปัจจุบันข้อลิเริ่มการบริหารทั่วโลกของจีนได้หับการสนับสนุนจาก150กว่าประเทศได้แสดงให้เห็นถึงพลังซีวิธที่เข้มแข็งในการสุกยู่ความสามัคคีการหัวมือสากลการประสานงานกันฮับมือกับความขัดแยงและปัญหายุ่งยากด้านการพัฒนาในภาคพื้นสุกยู่การปรับปรุงระเบียบการบริหารทั่วโลกให้สมบูรณ์ขึ้นและอื่นๆ สิ่งที่ประเทศต่างๆในโลกหวังอย่างเฮงกล้าคือสันติภาพแท้จริงบนพื้นฐานของความยุติธรรมและความเป็นธรรมหากโบแมนเสถียรภาพที่จอมปลอมภายใต้การน้ำพักของเจ้าอำนาจต้องผิจารณาถึงการห่วมมือแบบต่างฝ่ายได้หักผลประโยชน์หากโบแมนกว้วนเอาผลประโยชน์ด้วยการใส่อำนาจบาดใหญ่ ลัทธิเจ้าอำนาจจะบ่สามารถน้ำพ้าก้าวไปสู่สันติภาพอย่างแน่นอนมีแต่ยึดมันลัทธิหลายฝ่ายเขาลบอธิปไตยของประเทศต่างๆและลิเริมการสนทนาปรึกษาหารือกันดังที่แสดงให้เห็นในคอลิเริมการบริหารทั่วโลกจึงจะสามารถแก้ไขคอดเงินตายแห่งความขัดแยงในภาคพื้นและนํามาซึงสันติภาพถาวรให้ทั่วโลกวาทศิศลของอเมริกาบ่สามารถปิดบังท่าแท้ของประเทศเจ้าอํนาจได้ ในระยะเริ่มต้นปี2006อเมริกาได้ก่อการโจมตีเวเนซุเอลาทั้งการทหารในน้ำการเคลื่อนไหวปฏิบัติกฎหมายพร้อมทางจับกุมประธานาธิบดีประเทศดังกล่าวและทรงไปนิวยอร์กเพื่อขึ้นสารละครตลกด้านตุลการที่จัดสากอย่างปาณีดได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นเจ้าอํานาจของอเมริกาอย่างจะแจ้ง รัฐบาลอเมริกาพยายามหุ้มห่อการฮุกฮานให้เป็นการเคลื่อนไหวที่เป็นธรรมโดยผ่านกลอุบายด้านวาทศิลป์เช่นการลักเปลี่ยนนิยามการเปลี่ยนจุดสนใจเป็นต้นแต่ในที่สุดก็บ่าสามารถปิดบังทาาแท้แกนกลางของตนที่ละเมิดกฎหมายสากลและการปุ้นรัพยากรอเมริกาได้บิดเบือนการแทรกแซงทางการทหารขามซ้ายแดนของตนว่าเป็นการเคลื่อนไหวปฏิบัติกฎหมาย เหตุให้ความขัดแยงระวังประเทศอธิปไตยลุดลงกลายเป็นปัญหาตุลาการภายในประเทศคือปราปปามผู้ค่าขายยาเสพติดซึ่งบอตางหยังกับคำสุภาษิตบูฮานของจีนที่ว่าจี้โตกวงแต่เว้าวาเป็นมาก ยิงตามกฎหมายสากลอเมริกานำไส้กำลังอาวุธโดยบได้หับการมอบสิทธิ์จากองค์การสหประชาชาติพร้อมทั้งกักขังประธาน,นาธิบดีของประเทศอื่นถือว่าเป็นการหุกหานอย่างแท้จริงและเป็นการเตะต้องเส้นต้องหามแดงของกฎบัตรองค์การสหประชาชาติ ส่วนในกล่องประสมแถลงข่าวที่เกี่ยวข้องทานโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีอเมริกาได้กล่าวถึงผลประโยชน์ด้านน้ำมันดิบถึง6เื่อลื่นกวายการเว่าถึงบัญหายาเสพติดหลายครั้งซึ่งเป็นการเผยแบให้เย็นความทะเยอทะยานของอเมริกาในการปุ้นเอาทรัพยากรที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของการบังคับใช้กฎหมายอย่างสินเชิงเพื่อปิดบังทาดแท้ที่เป็นการหุกฮานอเมริกาได้ตั้งใจหันความสนใจของประชาชน ทำเนียบขาวเปิดเผยหูภาพจากศูนย์บรรษาการอยู่ทำรรเนียบขาวเพื่อสร้างภาพลวงตาที่เป็นการโจมตีอย่างเม่นยำแต่หลีกเลี่ยงเบาเแาถึงความจริงที่ว่าการโจมตีข้างนี้ได้เหตให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเวเนซุเอลา37คนและทหาร55คนจากหลายประเทศเสียชีวิต การแสดงด้านตุลาการยูสานนิวยอร์กได้หันจุดสุมใส่สตากรรมส่วนตัวของประธานาธิบดีเวเนซุเอลาเพื่อปิดบังบรรหาแกนกลางที่ว่าอธิปไตยของเวเนซุเอลาถึกเยียบยามทำลายและการขูดหีดเอาทรัพยากรยุทธศาสตร์ดังกล่าวเหตให้หัวเสียงสังคมเบิงขามประวัติศาสตร์ฮุกฮานอเมริกาลาตินของอเมริกาจากลัธิมอนโรหอดลัติดอนโรการแทรกแซงและการปุ้นสะดมของอเมริกาบอเคยยุติจากเถื่อ ว่าท้าินบบสามารถปิดบังความจริงได้การเคลื่อนไหวที่แสดงถึงการเป็นเจ้าอํานาจต้องถือกเกาวประน้าบราซิลเกาประน้ำว่าการเคลื่อนไหวของอเมริกาเป็นการลักพาตัวออฟริกาใต้เฮียกห้องให้ปล่อยตัวทานมาดูโรหลายประเทศพากันเกาประน้าอเมริกาว่าละเมิดกฎหมายสากลซึ่งแสดงให้เห็นถึงการต่อต้านลัทธิเจ้าอํานาจของหลายประเทศภายใต้ท่าเอียงของการหันเป็นหลายขัว้ว ระเบียบสากลที่แท้จริงควรอยู่บนพื้นฐานกฎบัตรองค์การสหประชาชาติความเป็นธรรมที่แท้จริงแมนอยู่ในการเข้าลบอธิปไตยของทุกประเทศและที่เจ้าอำนาจได้ทำลายพื้นฐานระเบียบสากลเหตให้ความน่าเสื่อถือสาธารณะของตนสูญเสียหมดในที่สุดประวัติศาสตร์จะยืนยันว่าผู้ที่เวว่ตัวและปุ้นสะดมเคืองผู้อื่นจะได้รับพุ่นกรรมจากการกระทำของตน